สวัสดี วันนี้จะมาสอนใช้เจ้า Bing ผ่านมือถือ จริงๆก็คล้ายๆกับใน PC แหละ แต่วันนี้มันมีฟีเจอร์ใหม่ก็จะสอนพร้อมฟีเจอร์ใหม่ก็คือการ attach รูปภาพนั่นเอง เพื่อนๆดูตามได้เลยนะ เห็นไหมที่มันแจ้งบอกให้เราคลิกไปเลยนะ แล้วก็เลือกที่จะอนุญาตให้ใช้กล้องแล้วเราก็ลองถ่ายรูป อุปกรณ์อะไรก็ได้ ตัวอย่างคือจะใช้ยางมัดผมแล้วกันนะ ถ่ายเสร็จก็ submit ส่งไปเลย แล้วเราก็อาจจะถามมันเล็กน้อยว่า อยากซื้อยางอันแบบเนี้ยแถวบ้านเราเนี่ยมีขายหรือเปล่า แล้วลองดูว่าเจ้าบิงจะตอบอะไรเรา ก็เหมือนกับเราคุยกับเพื่อนอะเนาะว่าอยากได้ยางมัดผมแบบเนี้ยแถวบ้านเรามีขายไหม ทีนี้บิงเขาก็ตอบเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือเจ้าบิงเขาก็สแกนแล้วมองว่ามันเป็นสร้อยไข่มุก ซึ่งไม่ถูกเนาะ เราก็จะขอแก้ไขนิดนึงว่า บอกเขาไปเลยว่ารูปที่เราส่งให้เนี่ยมันไม่ใช่ไข่มุกอะเนาะเราก็บอกเขานิดนึงแบบสอนเขาว่าเฮ้ยดูอีกทีนึง ว่าความจริงมันคืออะไร เราสามารถโต้ตอบกับเขาได้เลยนะ ไม่ต้องแบบส่งภาพไปใหม่หรือว่าอธิบายอะไรเพิ่มเติมมาแค่บอกว่าอะที่ฉันส่งไปเป็นยางมัดผมนะ พอเราส่งไปเขาก็จะบอกว่าขอโทษด้วยนะเข้าใจผิด แล้วก็ยางมัดผมคืออันนั้นอันนี้ แล้วก็ร้านที่ขายยางมัดผมแบบนี้อยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็บอกมาเป็นรายละเอียดให้เราไปหาซื้อ แล้วก็ยังมีขายของเพิ่มเติมด้วยเหมือนกับแนะนำว่า ยางมัดผมใช้ตอนอาบน้ำ แล้วก็มีเกี่ยวกับเจลอาบน้ำแชมพูนู่นนี่นั่น แล้วก็โฆษณาตัวเองอีกสักรอบหนึ่งว่าให้ฉันช่วยเขียนบทกวีเรื่องสั้น เพลงล้อเลียนคนดังหรือวาดภาพก็ได้เขาก็โฆษณาตัวเขาด้วยเนาะเราก็ขอบคุณเขานิดนึง ทีนี้เราจะให้เขาช่วยเขียนคอนเทนต์ให้เราเกี่ยวกับยางมัดผม เราก็พิมพ์ต่อไปได้เลยนะว่าให้ช่วยคิดคำคมที่เกี่ยวกับยางมัดผมหน่อยดูซิว่าเขาจะ create หรือสร้างสรรค์มาช่วยให้เราเขียนคอนเทนต์อะไรได้บ้าง แล้วเจ้าบิงเขาก็ generate คำตอบมาให้เราได้ 3 ประโยคทุกคนลองอ่านกันดูนะว่ามีประโยคไหนที่สามารถเอาไปทำคอนเทนต์ได้หรือไม่ นี่ อ่ะก็จบด้วยประโยคเดิมคือโฆษณาตัวเองเหมือนเดิมว่าให้ฉันช่วยทำนู่นทำนี่อ่ะ เรามาถามต่อดีกว่าเนอะว่า ขอประวัติ การเกิดขึ้นของยางมัดผมหน่อยอ่ะเผื่อเราเอาไปเพิ่มเติมในคอนเทนต์ของเราเนาะ อ่ะน้องเขาก็ generate เลยเริ่มต้นการกำเนิดทรงผมนู่นนี่โกนจุก แล้วก็ แนะนำวิธีการมัดผมก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยใส่ keyword เกี่ยวกับการมัดผมเนาะข้อความเขาก็เลยเป็นแบบนั้น อ่ะเรามาต่อที่ขอมุกตลกบ้าง ขอมุกตลกก็ได้อยู่นะทุกคน ก็ได้มา3อย่างเหมือนกัน ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Bing เนี่ยช่วยเขียนคอนเทนต์แล้วก็สอบถามข้อมูลนู่นนี่แล้วก็ เริ่มต้นด้วยการ ส่งรูปภาพแล้วก็คุยกับ Bing ได้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามได้ที่ Maybot Channel นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย